สวัสดีค่ะ Good Morning Kitchen ค่ะ วันนี้นะคะดีมจะมาทำเมนูเห็ดหอมผัดซีอิ๊วค่ะ ดีมใช้นะคะเป็นเห็ดหอมสดนะคะ ประมาณ 200 กรัมค่ะ ล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ผึ่งให้แห้งเรียบร้อยนะคะ แล้วจากนั้นนะคะเราก็มาทำการผ่าครึ่งเห็ดหอมค่ะ ผ่าไปเรื่อยๆนะคะ จนครบทุกดอกเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมัน นำเห็ดหอมนะคะ ลงไปผัดนะคะ จนเริ่มสุกเลยนะคะทุกคน ผัดไปเรื่อยๆนะคะ เราจะสังเกตว่าเห็ดหอมเนี่ยจะสุกเพราะว่า ขนาดของเขานะคะ จะมีขนาดเล็กลงนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะ ปรุงรสด้วยนะคะ ด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ 1ช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสนะคะ 1ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ น้ำตาลนะคะ ประมาณ 2ช้อนชาค่ะ จากนั้นก็ผัดให้เข้ากันได้เลยค่ะ ตัวซอสนะคะ ก็จะเคลือบเห็ดหอมอยู่นะคะ ก็จะประมาณนี้เลย ออกจะเงาๆแบบนี้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ ก่อนจะทานนะคะ ก็โรยด้วยกระเทียมเจียวนะคะ แล้วก็ตกแต่งนิดหน่อยนะคะ แค่นี้พร้อมรับประทานค่ะ ถ้าชอบเมนูนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ